สวัสดีครับพี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง เกิดขึ้นก็ดับไป คนเฮา แต่ว่าก่อนที่ตายก็ทำความดีไว้ ลูกหลานชาวบ้านชาวเมืองจารึกไว้ จำไว้ว่าเฮา ได้ทำความดี ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองชุมชน และประเทศชาติ เมื่อนี้ตาแก้วก็สิมาเว้าเรื่องความเก่าความหลัง สมัยตาแก้วตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วพุ่นล่ะครับ ตาแก้วก็คนก็อยากอายุหลายแล้ว 61 62 แล้วพี่น้อง สิบอกเรื่องความเก่าความหลังตั้งแต่สมัยตะกี้บ้านเมืองเฮาเป็นแนวใด แต่ก่อนก็40 ปี 50 ปีที่แล้วคัน50 ปีที่แล้วก็ ตาแก้วก็อายุ11 12 ปีเนาะ11 12 ปีว่าซั่นแหม บ้านนี้บ้านเมืองเฮาบ่ได้เป็นแนวนี้เด้ บ้านเมืองเฮายัง เก่ายังล้าสมัยยังบ่มีการพัฒนาเท่าที่ควร แต่ว่าบ้านเฮาบ้านเมืองเฮาก็ยัง เจริญเนาะสมัยตะกี้มันก็ยังเป็นป่าเป็นดง เป็นดงเป็นดอน ยังเป็นไฟฟ้ายังก็บ่ทันมีดอกถนนหนทางก็ยังใช้งัวใช้เกวียนใช้ควายไถนาใช้อิหยังละแต่ก่อนนี่บ่พัฒนาคือคุมื้อนี้คุมื้อนี้ก็ใช้ รถถอกรถไถไถไร่ไถนาเนาะรถตันรถไถ ตาแก้วสิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟัง ตะกี้บ้านเมืองเฮาบ่มีการพัฒนา เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ใช้ยาแผนโบราณใช้บักหอยใช้ฮากไม้ใช้อิหยังรักษากัน ถ้าฝนท่าให้กินถ้าเป็นไข้ก็ พ่อแม่ก็หา ยาเย็นเพิ่นว่านะพี่น้องแก้ไข้แก้หยัง ก็สิมีเปลือกหอยต่างๆก็มีฮากไม้ฮากไหลมี ฮากไม้ฮากไหลมียาเย็นเพิ่นฝน ใส่โอขันโอขันทองคำขันโอทองตะกี้นะพี่น้อง มันบ่มีโอสแตนเลสโอทองเพิ่นสิขันยา เพิ่นสิฝน ใส่ขันน้ำ ใส่ขันนั่นทองขันอิหยังให้เฮากิน ก็เซาไข้เซาอันนี้อยู่เด้ล่ะพี่น้องเจ็บเป็นเจ็บเป็นป่วยก็ดีเป็นฝีเป็นหยังเพิ่นก็หาอัน เครือบัก ถ้าว่าอันฝี อยู่อันนี้นะพี่น้องอยู่วางข้างนี่ น้ำเล็บแมวเอาหากน้ำเล็บแมวฝน ถ้าเอามาท่ามันก็เศร้า เพิ่นเป่าคาถาใส่คาถาเพิ่นก็ จักมีคาถาอีหยังล่ะกำกับเพิ่นนะ ตาแก้วสิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟังพี่น้องเลยเว้าเรื่องผีปอบพี่น้อง ผีปอบแต่ก่อนนี่สมัยตาแก้วเป็นเด็กน้อยอายุ11 12ปีนี่มีเด้ ตาแก้วเคยเห็นอยู่ เคยบ่แม่นเคยเห็นว่าเห็นผีเข้าคน แล้วก็ เขาว่าคนที่เป็นปอบนั่นต้อง เรียนคาถาเพิ่นว่าเรียนคาถาเรียนคาถาล่ะรักษาของบ่กุ้มเพิ่นบ่ให้กินนั่นกินนี่เพิ่นไปกินนะ ว่าลางคนก็ เรียนคาถากุ้มเขาใหญ่ คนก็ไปเรียนคาถานั่นคาถานี่ คาถานั่นมีคิดว่ามีอัน ว่า คันเฮ็ดผิดแล้วมันสิกลายเป็นปอบมันน่ะ คนก็ ไปเรียนคาถารักษาคนรักษาเป็นป่วยเป็นอิหยังนี่ล่ะ ไปเอาอันค่าคู่ค่าค่ายสูงก็ทำให้ผิด จริงเพิ่นว่าเอาบาทหนึ่ง2 บาท บาทหนึ่ง2 บาทสมัยตะกี้มันก็หลายเด้เนาะ ว่าบาทหนึ่ง2 บาทก็ คู่เมื่อมันจะเอา400 500นะมันก็ผิดคู่ก็ผิดคู่เลยจะแข็งได้บ้านเป็นปอบเป็นหยังเด้ เพิ่นว่าบ้าน อยู่บ้านตะแก้วนี่ พ่อใหญ่ว่อนนี่เรา เรียนคาถากุ้มเขาใหญ่ มันเป็นไส้พี่น้องเป็นไส้ อันไส้ใส่ปลานะเพื่อสิเอาไปคือ เล่าเขาใหญ่มันสิไหลจอกจอกเสียงเจ๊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 เนี่ย คาถานั่นคือกันกับว่า จักเขาไหลมาแต่ไสนะดังแซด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  แต่ว่าคันแม่นคนไปส่องเบิ่งเขาบ่มีหยังดอกบ่มีหยังบ่เห็นไหลล่ะแต่ว่ามันก็สิ คาถาเขาใหญ่ล่ะกินบ่จัก วกจัก เบิดน่ะนะ เราไปผิดจักเราไปผิดคู่อีหยังล่ะพ่อใหญ่นั่นบาดเราเป็นปอบไหม เป็นปอบ เป็นปอบ ปอบโอ้เบิดตำบลนั่นล่ะเรากินบ้านนั่นกินบ้านนี่ ตั้งแต่ก็ออกปากตั้งแต่บ่ออกปากเอาหมอทำอะไร บาด เมื่อนั้น ผีปอบ เข้าบ้าน บ้าน เว้าตะแก้วว่าเว้านี่คืออยู่บ้านเก่าบ้านเดิมพุ่นละอยู่ทั้ง อำนาจเจริญพุ่นละแต่ก่อนยังเป็นอุบลเนาะ อยู่ทั้งอำเภอพะนาจังหวัด อุบลแต่ก่อนแต่ว่าคุมื้อมันก็ สิขึ้นอำนาจบ่อำเภอพะนาแต่ก่อนมันก็ยังเป็นอำเภอพะนา จังหวัดอุบลราชธานีเนาะอำนาจยังเป็นอำเภออยู่เด้แต่ก่อนบ่ได้เป็นจังหวัดคือคุมื้อนี่ แต่ก่อนตาแก้วพื้นที่คนทั้งอุบลน่ะใช่ไหม บาดพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่ว่อนน่ะ เราเป็นปอบบ้านนี้ มีใหญ่หนึ่งเราเป็นคนค้าขายขายของขายหาบขายแต่ก่อนหาบขายเป็นสายยาวๆดอกเราสิหาบของหวานหาบนั่นหาบปากปลาถอกปลาทู่หาบ อันนั้นนี่ไปบ้านอื่นไปบ้านอีกบ้านนึงนะมีใหญ่นั่นชื่อว่ามีใหญ่เหม็น มีใหญ่เหม็น แม่ใหญ่เหม็นเด้ บ่แม่นแม่ใหญ่เหม็น แม่ใหญ่เหม็น แม่ใหญ่เหม็น ลาวที่เป็นแม่ค้าเลาะบ้านนั่นบ้านนี่ ผู้ใดก็ แต่กี้ก็ แม่ใหญ่เหม็น เอาอิหยังมาขายแล้ววะ คันลาวบ่มายามหนึ่งก็มายามหนึ่งนะ คนก็ฝากเงินไว้ ฝากเงินแต่ก่อนน่ะ บาทหนึ่ง 50 ตังค์ สลึงหนึ่งเด้ สมัยแต่ก่อนน่ะ บ่ได้เงินร้อยเงินพันบ่มีดอก สมัยแต่กี้ บาดนี้ แม่ใหญ่เหม็นก็ได้ไปอีกบ้านหนึ่ง ไปบ้านพ่อใหญ่ว่อนน่ะ อยู่บ้านไม้กอน มีว่อนบ้านไม้กอน บ้าน ลาวมานำแม่ใหญ่เหม็นนะท่านน่ะ เป็นหยังจังฮู้จักนี่ มันมาเข้าคนบ้านผม มาเข้าแล้วก็ อันหมอธรรม หมอธรรมไปไล่ หมอธรรมมัน อ้ายทิดโยน อ้ายทิดโยน อ้ายทิดโยนก็สิอายุหลายแล้วล่ะ คันแม่นเพิ่นยังมีชีวิตก็สิอยู่ <laughs> 90 ปีพุ้นล่ะ ตั้งแต่ผมก็ยัง 61 61 62 อะเนาะ คันเพิ่นยังมีชีวิตก็ประมาณอายุลาวก็สิประมาณสัก 90 พุ้นล่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เหม็น โอ้ <laughs> พ่อใหญ่ทิดโยน ลาวเป็นหมอธรรม หมอธรรม ไอ้ทิดโยน ลาวเป็นหมอธรรมไล่ผีปอบ มันมาเข้าอีก มันมาเข้ายายหนึ่งเว้ย แม่ใหญ่ มันมานำแม่ใหญ่เหม็น ผีปอบพ่อใหญ่อันว่อนน่ะ มานำพ่อใหญ่เหม็น แม่ใหญ่เหม็น แม่ใหญ่บ้านนี่ มันไปเข้าละ หมอธรรมโยนเลยไปถามว่า มึงมาจังได มึงมาจังได เจ้าปู่บ่ลัดทางมึงบ่ เพิ่นว่า เพราะว่าแต่ละบ้านมันมีเจ้าปู่ลัดทางเด้ สมัยตะกี้มีเจ้าปู่ เจ้าปู่อันคุ้มครองบ้านนะ มื้อนั้นพอดีถืกวันศีล วันศีล อันผีปอบ อันพ่อใหญ่ว่อนเลยว่า กูมานำอีเหม็น มึงมาจังได กูลี้มาอยู่ใต้เข่งปลาทู เพิ่นว่า เจ้าปู่ไปไส เจ้าปู่บ่เห็นมึงบ่ เจ้าปู่เพิ่นไปขึ้นสวรรค์ เพิ่นไปอันไหว้อันเทวดาเทิงฟ้า เพิ่นนะ กูเลยได้โอกาส กูเลยลักมา เพิ่นนะ เจ้าปู่ไปไหว้พระอินทร์ ไปไหว้พระอินทร์อยู่เทิงฟ้า ก็เลยมาได้ คันแม่นคู่มื้อมาบ่ได้ เจ้าปู่บ้านผมมีแฮงเด้ แต่เจ้าปู่แต่ก็ โอ้ นับถืออีหลีแม่นอีหลีเด้ เจ้าปู่รักบ้านอีหยังอะนะ บ้าน ไปไล่ล่ะ ถามแล้ว มึงชื่อหยัง กูอยู่บ้านไม้กอนหั่นน่ะ อยู่บ้าน โอ้ คันว่าอยู่บ้านไม้กอน รู้จักแล้ว พ่อใหญ่ว่อน บอกพ่อใหญ่ว่อน ไล่ออก มึงสิออกบ่ บ่ออก ว่าไอ้ที่โยนก็หยังแล้ว เพิ่นเอาใส่น้ำคดน้ำห้อง ตายไว้ไว้ จักเอา เพิ่นเอามีดหมอเพิ่นน่ะไปจิ้ม ไปจิ้มนั่นบางนี่มันก็ นั่นน่ะ จิ้ม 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 จิ้มนี่มันก็แล่นมานี่ มานี่ บาดนี้ มันออกทาง เป็นน่ะ ผีปอบ ผีปอบเนี่ยออกทางโปรตีนว่าซั่น ออกปึ๊ดออกไป ออกปั๊บไปแล้วบาดนี้ มันบ่กลับบ้านเด้ ไอ้ที่หยุ่นก็ว่า มึงเมือบ้านมึงเดี๋ยวนี้เด้อ กูสิเอามึงตายเด้อ ว่าซั่น อันมันตั๋ว อันผีปอบพ่อใหญ่วอน เออ กูยอมแล้ว กูยอมมึงแล้ว กูสิออกแล้ว ออกแล้วนะ ออกปั๊บ พู้น อันผู้เข้าผู้แรกอยู่บ้านใต้ บ้านมันพอคราวหนึ่งประมาณโดนเติบละ ไอ้ที่โยนก็ว่าผีปอบออกแล้ว เอาคาถานำ เอาผูกแขนผูกหยังให้แล้ว กลับ สิกลับมาเฮือน มันบาดนี่ผีปอบพ่อใหญ่วอนมาเข้าเมียไอ้ที่โยนบาดนี่ <laughs> เข้าเมียหมอธรรมพี่น้องเลย โอ้ ไอ้ที่โยนก็มารักษาเมียเจ้าของอีกละ โอ้ แต่ก่อนสมัยตะกี้มันผีปอบมีเด้พี่น้อง ผีปอบผีหยัง ผีกระสือ ผีอัน ผีโพง ผีหยัง ผมก็ไปนอนนา ผมก็เคยเห็นอยู่ เมื่อมาเห็นหยังก็เห็นไฟเป็นเหลื่อมๆ ออกจากโพนธาตุ โพนธาตุอยู่บ้านผมนี่นา มันเป็นโพน เป็นโพน โพนบักน้อย มันเป็นเหลี่ยมๆ วันศีลมา มันสิออกแสงไปเสมอต้นไม้วิไปเรื่อยๆ ล่ะ ไปเป็นผีโพง แต่ก่อนมีอยู่พี่น้อง มันมีผีโพงผีเป่าเด้ สมัยแต่ก่อน มีหากินกบกินเขียดนั่นล่ะ ยามนา ยามอิหยัง ยามเกี่ยวข้าว ยามอิหยัง ยามนานี่ละ ผีปอบอะนะ <laughs> เว้าเรื่องผีปอบฟาดใส่ผีโพง <laughs> อันนี้ผีปอบเข้าเมียหมอธรรม มันชื่อเรื่อง โอ้ ผีปอบหลายพี่น้อง ผมก็สิเว้าเรื่องสู่ฟังมัน พุ้นละ คลิปต่อไปผมสิเว้าสู่ฟังดอก อันผีปอบเข้างัวเข้ากินควายกินงัวอีหยังนี่ก็มีแต่ก่อนนี่ ผมสิเว้า มื้อนี้ก็เว้าเรื่องผีปอบเข้าเมียหมอธรรมสู่ฟังสิดอก นี่คือเรื่องผีปอบพี่น้อง มันมี สมัยก่อนมันมี อันบ่เชื่อเฮาก็ลบหลู่บ่ได้เด้ มันแม่นอีหลีเด้ แต่ก่อนมันมีเด้ มันมี สมัยกูมื้อก็สิ หม่องบ่ทันจะหลอกเจริญก็สิยังมีอยู่คือเก่าอยู่นั่นล่ะ ผมได้ยินข่าวอยู่ทางบ้าน ทางกาฬสินธุ์ว่าผีปอบเข้าก็แม่นอยู่นั่น แต่ผม เรื่องนี้ผมบ่ได้ อันนี้เด้ ผมบ่ได้ ว่าบ่แม่น ผมว่าบ่แม่น สมัยนี้บ่มี บ่ ผมบ่เว้า คือเรื่องผีปอบพี่น้อง มื้อหน้าสิเว้าเรื่องผีเป้าผีโพงสู่ฟังพี่น้อง มื้อนี้เว้าเรื่องผีปอบสู่ฟังแล้วพี่น้องเอ้ย สิเว้า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ล่ะครับ เรื่องผีปอบมันก็ว่าคักปานใดล่ะ แต่ความที่จริงมันก็คักอยู่เด้ ผมว่าสิบอกคัก แต่ว่าเว้าแล้วมันก็ <laughs> ไป เว้าไป เว้าบ่คือปานใดนะพี่น้อง ไปละล่ะ ลาไปล่ะครับพี่น้องครับ เว้ากลับไปกลับมาตีลังกาอยู่ผมก็ดี <laughs>